สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ TheCITIZEN กับผมประชาชนเจริญสิริ วันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ Power App แล้วก็ SharePoint Integration ของ Power App นะครับ จริงๆในรูปแบบของ SharePoint นะครับผมเมื่อก่อนดั้งเดิมเลยถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณต้องการจะทำฟอร์มนะครับจริงๆก็จะมี choice ให้คุณเลือกได้นะครับฟอร์มของ SharePoint ง่ายๆคือเป็นฟอร์ม Standard ที่คุณ create คอลัมน์อะไรต่างๆขึ้นมาแล้วคุณก็ได้ฟอร์มมาทันที แต่ก่อนที่จะมี Power App นะครับผมคุณสามารถใช้ Custom Form ได้นะครับผมบนการทำ InfoPath นะครับแล้วก็ต่อกับทาง SharePoint List นะครับแต่ในตอนนี้ InfoPath ไปแล้วนะครับผมก็เป็นยุคของ Power Apps นะครับที่คุณจะสามารถนำ Power App เนี่ยมาทำเป็นฟอร์มบน SharePoint ได้นะครับคุณอาจจะคุ้นเคยกับการทำแอปพลิเคชันตรงๆบนบนบน Power App แล้วคุณก็ create พวกหน้า landing page นะครับหน้า summary รวมต่างๆเองนะครับผมแล้วก็ทำหน้าฟอร์มต่างๆ ซึ่งเป็นส่วนประกอบของแอปพลิเคชันของคุณนะครับแต่ถ้าเกิดคุณใช้ SharePoint อยู่แล้วนะครับผมและ user คุ้นเคยกับการใช้ SharePoint อยู่นะครับผมงั้นการ leverage ตรงนี้คือให้เขาใช้แอปพลิเคชันนะครับในพื้นที่ที่เขาถนัดอยู่คือ SharePoint List ปกติ แล้วเราก็ทำแค่ custom form อย่างเดียวนะครับมาครอบตรงนี้อันนี้ก็เป็นอีก choice หนึ่งที่คุณสามารถทำได้เหมือนกัน ซึ่งอันนี้เราจะมาดูวันนี้กันแหละว่าทำขึ้นมาได้ยังไงบ้างนะครับอันแรกเราไปที่ SharePoint ก่อนเลยนะครับผม SharePoint เดี๋ยวผมจะไปดูเลือกเอามา site หนึ่งมาใช้แล้วกันนะครับผมเอา site อะไรดีล่ะ test อ่ะอันนี้แล้วกันนะฮะไม่เป็นไรนะฮะผมก็ใช้ในการถ้าเกิดเราจะพูดถึงเกี่ยวกับการทำ request นะครับผมว่าอยากจะทำ request สักอย่างหนึ่งนะครับอ่าผมขอดูก่อนว่าผมมีตัวอย่างหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวผมจะหรือจะสร้างใหม่นะครับอ่าเริ่มจากอันนี้ก็ได้ ผมมีพวกอ่า title นะครับ request detail เอาเอ่อ approver นะครับอ่าเพิ่มคอลัมน์หน่อยแล้วกันพอดีใช้อันที่มีอยู่แล้วเนาะก็สบายๆนะจริงๆเราไม่ได้เครียดอะไรมากนะจะกดเหมือนกันนะครับผมไม่ retake นะครับผมไม่ตัดต่อนะครับผมเพราะฉะนั้นอะไรที่ไปนี่คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม smooth ไปเลยนะเพราะไม่มีเวลาตัดต่อจริงๆนะฮะขออภัยด้วยนะครับผมก็พยายามจะอัดแล้วก็พยายามจะให้มันดูดีที่สุดแล้วกันนะอันนี้ก็เป็นลักษณะคือคุณได้ list ออกมาแล้วนะการสร้าง SharePoint list column นี้เราไม่พูดถึงเนาะน่าจะ common อยู่แล้วคุณสร้างได้นะครับแต่จะเห็นว่าเวลาคุณมี SharePoint list เนี่ยไอ option ที่คุณจะเลือกคือคุณสามารถทำ integration ได้ครับ integration กับเฮ้ย Power App ได้นะฮะทำกับเอ่อ Power Automate ก็ได้ คือคุณจะสร้าง workflow หรือคุณจะสร้างแอปพลิเคชันหรือฟอร์มนี้ก็ได้ คุณจะเห็นว่าถ้าเกิดคุณบอกว่า integrate with Power App เนี่ยมันจะมี choice ให้คุณเลือกอยู่ สอง อย่าง คือคุณ create app นะอันที่สอง See all app นี่ไม่ต้องหรอกเป็นการดู summary รวม อันที่ สาม คือ custom form นะครับใน custom form เนี้ยคือการที่เราจะนำฟอร์มที่คุณเห็นตามฟอร์ม standard เนี้ยถูกแทนที่ด้วย Power Apps เลยนะครับแล้วมันจะมีพวก control อะไรที่เกี่ยวข้องกันที่คุณสามารถ control ได้บนนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น option แรก Option แรกนะคือการ create app คือการที่คุณใช้ SharePoint ตัวนี้ SharePoint List ตัวนี้เป็นเป็นเอ่อ database table คือที่เก็บข้อมูลอย่างเดียว แล้วคุณก็ไปทำแอปพลิเคชันที่คุณต้องการหน้าตาอะไรต่างๆนะครับเวลา user ใช้งานไม่ต้องมาเข้า SharePoint ไปเข้า Power App ตัวนั้นเลยทีเดียว เป็นลักษณะแบบนั้น นะฮะเพราะฉะนั้นแบบนี้เราจะดูแบบเอ่อเฉพาะไอตัว custom เลยกัน เพราะไอตัวที่เป็นแอปเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับผม ผมเลือกเอ่อ customize form นะครับแบบนี้มันก็จะเรา มันก็จะนำเราไปสู่หน้า Power Apps นะครับ อันนี้ผมใช้ Account ตัวเองนะผมซื้อผมซื้อ สามหกห้า มาใช้เองเหมือนกันนะครับผม ไม่แพงนะ เดือนละแค่ ห้า เหรียญเองเนี่ย ก็อุดหนุน Microsoft ได้นะครับผม <laughs> นะครับก็ ตอนนี้เราก็สร้างตัวฟอร์มขึ้นมาแล้วนะครับ มันจะสร้างฟอร์มขึ้นมาให้เรานะครับ ตรงนี้ ที่จะใช้แทนที่นะครับเห็นว่าในตอนนี้ที่เราออกมาแล้วนะ คุณก็จะได้ฟอร์มเลยออกมาทันทีนะครับผมบนฟอร์มนี้ ซึ่งบนฟอร์มนี้ผมขอดูก่อนนะครับ ว่าเรามีอะไรบ้างบนนี้นะครับ มันติด Authenticate นิดนึงนะฮะไม่เป็นไรนะฮะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม มันก็จะมีพวก ข้อมูลต่างๆนะครับ คุณจะสามารถ add field เข้ามาได้ด้วยเนาะ ผมขอตรวจนิดนึงนะทำไมติด authentication นะครับผม request detail request อะไรต่างๆ โอเคเนี่ยบางทีไม่รู้ว่ามัน error อะไรนะ ไม่เป็นไรฮะ คือผมผมอาจจะเคย custom มันไว้ไม่เป็นไรผมผมขอแก้ก่อน บางทีนะเข้ามาผมจะบอกว่ามันมี error อะไรบางอย่างนะคุณไม่ต้องกังวลนะบางทีเราสามารถทำแบบ เนี่ย unlock อะไรมันได้นะ แล้วคุณก็ หายังไม่น่าเชื่อนะ <laughs> วางไปอย่างนี้แต่คุณ unlock การ์ดไปแล้วนะครับอ่าหลักๆผมไม่ให้ดูอะไรมากแล้วครับ ผมก็ใช้ดูว่าในนี้เนี่ยคุณสามารถสร้างฟอร์มได้นะครับบนฟอร์มเนี้ยก็คือจะมีสิ่งที่คุณสามารถปรับแก้ไขได้ตามที่คุณต้องการนะครับ อย่างอันนี้ก็จะเป็นลักษณะคือมันจะเป็นฟอร์มออกมา มันจะเป็นฟอร์ม Power App แล้ว อันนี้ผมลองแบบไม่ custom อะไรเลยนะครับ ผมใส่ text นิดนึงแล้วกันบอกว่าเอ่อ เอ่ออะไรเดีย this is Power Apps Form นะครับ ให้รู้ว่ามันเป็น Power App Form นะครับ ผม align center นิดนึงนะครับเอ่อ ยี่สิบ โอเค ปึ๊บ โอเคท่านี้ผมลอง save เอ่อ publish ดูนะครับผม อ่า publish to SharePoint ใช่ไหมโอเค ใช่ครับ อ่าลองไปดูกันไปดูกันไปดูกันนะฮะเดี๋ยวผมลองดูที่ว่า SharePoint list ตอนนี้ถ้าเกิดเราเอ่อ enable ออกมานะครับ คุณจะได้ คุณจะได้ บอกว่าเอ้ยไม่เห็นมาเลย ใช่ครับ คือบางทีมันมี cache คือลักษณะของ Power App ไอ้ SharePoint Form บน Power App เนี่ยจริงๆผมจะบอกว่ามันจะมี cache ซ้อน cache อยู่หมายความว่าอะไรหมายความว่าเวลาคุณที่คุณ publish ขึ้นมาหรือคุณอัปเดตเวลาเปิดครั้งแรกเนี่ยคุณจะไม่เจอ คุณต้องทำการ refresh หนึ่งรอบ คุณก็เปิดคุณถึงจะเจอ อันนี้เป็น nature เลยนะ ใครบอกว่าเฮ้ยแก้แก้ไปแล้ว แล้วมากดเอ่อมากดเปิดดูอีกทีไม่เห็นขึ้นเลยนะครับ ฟอร์มใหม่ที่เราแก้ไป refresh ดูรอบนึงนะครับ แล้วก็เปิดมา มันจะขึ้นนะครับ อันนี้เป็น nature ของมันเลยนะครับ อันนี้เห็นว่าคุณทำได้ Power App Form มาแล้ว ที่คุณสามารถจัดการอื่นๆต่างๆได้นะฮะ เกี่ยวกับว่า component บนฟอร์มนะครับ ที่คุณสามารถเพิ่มลดได้ หรือว่าบาง field ถ้าเกิดคุณมีเนี่ย แล้วคุณไม่อยากให้แสดงเนี่ย คุณก็สามารถจะนำมันออกไปจากนี้ได้นะครับ อาจจะเป็น field ที่คุณอัปเดตผ่าน Automate เองนะครับ โดยไม่ผ่านหน้าฟอร์มแบบนี้ก็คุณสามารถมาจัดการตัวนี้ได้แล้วก็ Save Publish ไปนะฮะ ผมเอาออกไป field หนึ่งนะเอา field อะไรออกจะไม่ได้ละ request detail นี้แน่เลยอ่ะลอง refresh รอบหนึ่งเปิดฟอร์ม ขึ้นไหม ไม่ขึ้นไม่เป็นไร ลองอีกรอบก็ได้ฮะ โอเค เห็นไหมหายแล้วนะครับ เรียบร้อย มันก็จะหายไปแบบนี้นะครับ ถามว่าอย่างนี้มีประโยชน์อะไรฟอร์มนี้ ผมจะบอกว่ามันมีประโยชน์ขนาดไหน ก็คือเอาง่ายๆคือ ถ้าคุณคิดว่าไอ้ SharePoint list อันนี้เนี่ยที่คุณมี Data นะครับผมคุณจะจัดเก็บ Data อะไรก็แล้วแต่ ผมไม่รู้เป็น sample data ให้นะครับ อ่ะสมมติแค่นี้แล้วกัน คุณบอกว่าเฮ้ยไอไอไอ list ที่การจัดเก็บใน user เข้ามาที่นี่นะครับฟิลเตอร์ข้อมูลนะครับ sorting filter ข้อมูลต่างๆ ได้เองตามที่เขาต้องการนะครับ แล้วต้องการจะแก้ข้อมูลนะครับผมก็แค่กดคลิกนะครับ แล้วก็เปิด Power App มาใช้งาน แค่นี้ให้มันมี logic บนที่คุณอยากจะทำบนฟอร์มนะครับ จริงๆ คุณจะทำแค่นี้ก็ได้ พอเลยนะครับผม แต่ไม่ได้เปิดไม่ขึ้นนะ ลองอีกรอบหนึ่งนะครับอย่าให้ขายหน้านะลูก โอเคนะฮะ ก็จะมีเนี่ยคุณสามารถแก้ไขได้เลยนะครับ ผมวันนี้ก็คือทำ Power App มาเพื่อ support การแก้ไขข้อมูล หรือว่าการอัปเดตอะไรต่างๆนะครับอ่ะจะเห็นว่าอันเนี้ยมันก็จะเป็นคุณคุณสามารถทำได้แหละหนึ่งอย่างนะฮะไปที่ตรงนี้ใหม่นะครับ ไม่ให้เสียเวลานะครับ เราไปตรงที่ส่วนสำคัญมากสำหรับตัวส่วนนี้คือ ถ้าเกิดคุณสร้าง Power App ที่จะใช้บนเป็นฟอร์มนะครับบน SharePoint มันจะมีส่วนหนึ่งซึ่งสร้างบนแอปบน Power App ตรงๆเนี่ยไม่มีคือ SharePoint Integration อธิบายให้ฟังตรงนี้นะครับ ผมใช้เวลานานมากในการศึกษามันตอนแรกนะฮะเมื่อประมาณ สาม ปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยมีใคร <laughs> เล่นมากเนาะเล่นแรก ๆ ก็จะไม่มีใครถาม งงเยอะเหมือนกันนะครับ มันเห็นนะฮะมันจะมีบอกว่า Integration คือคุณจะทำอะไรครับ คุณอยากจะทำอะไรกับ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  on cancel on edit on new on save on view ถามว่าไอ on พวกนี้มันคืออะไรหรอ มันคืออย่างนี้ฮะ cancel edit new save view ผมจะไล่ให้ดูครับ มันคือวันนี้ on new คุณใช้เขาเกิดอะไรขึ้นก็คุณกด new เนี่ย คุณใช้เกิดอะไรขึ้นนะครับ on edit ให้เกิดอะไรขึ้นนะครับ On view โอเคไหมนี่ on view on save เนี่ยปุ่ม save คุณใช้เกิดอะไรขึ้นเมื่อฟังก์ชัน save อันสุดท้ายอะไร save view new edit cancel อ่ะก่อน cancel คุณจะให้เขาเกิดอะไรขึ้นอ่ะไปดูใน action นะฮะเขาบอก on cancel ให้ทำอะไรเขาจะบอกเฮ้ยถ้าคุณ cancel ไอ้คุณกดเขาใช้คำสั่งบอก reset form คือ cancel reset form ไปเลยนะฮะให้มันกลับเป็นอย่างเดิมหมายความว่าอะไรถ้าคุณกรอกอะไรอยู่ก็ไม่รู้อะอย่างเงี้ยถ้าเกิดคุณ cancel ไปอะปุ๊บเปิดมาอ้าวเอาพูดผิดอันนี้ cancel นะครับแต่เกิดกากบาทช่วยไม่ได้นะคือไอ้มันจะมีชุดหนึ่งคือไอ้ที่มันจะ cancel มันได้เฉพาะ cancel ตัวนี้แต่ไอ้วงกากบาทเนี่ยเราทำอะไรมันไม่ได้นะฮะถ้ามีใครถามก็บอกเอ่อ by design จบไปนะฮะวันหนึ่ง Microsoft คงแก้ให้นะครับแต่ไม่ใช่วันนี้นะฮะก็เป็น by design ไปนะครับตรงนี้อันถัดมามีอะไรฮะมีอะไรอีกนอกจากนั้นเนี่ยก็มี on edit อย่างเงี้ยบอก edit อะไรอ๋อ edit ก็จะเป็นการเปิด edit form นะครับผล on new นะครับก็เป็นการทำเปิด new form ใหม่ขึ้นมาให้คุณสามารถกรอกข้อมูลลงไปได้นะฮะแล้วก็ถ้าเกิด on save คือในจังหวะที่คุณ save ข้อมูลจะให้เกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วก็ในตอนสุดท้ายก็จะเป็นตอน on save นี่คือ submit form เนาะ on view คือแค่ view form ปกติบางครั้งถ้าเกิดคุณต้องการจะ cancel ฟังก์ชันบางอย่างไม่ให้มันทำงานได้บนนี้อย่างเช่นคุณบอกเฮ้ยมันมีรายการพวกนี้เดี๋ยวมันจะ generate ผ่าน Power Automate เป็นระบบแต่เราจะไม่ให้ user มากด new ที่นี่คุณทำได้สองทางหนึ่งคือกำหนดสิทธิ์บน SharePoint ตรงๆว่า user ไม่สามารถกด new ได้ไม่สามารถ new item ได้ในสิทธิ์บน SharePoint แต่ก็บอกว่าเฮ้ยไม่ได้สิทธิ์ที่เราทำมันคุมทั้ง SharePoint list นะครับแล้วก็สิทธิ์นี้มันครอบคลุมกับ list อื่นที่คุณต้องใช้งาน new ด้วยในการ create item ขึ้นมาเพราะฉะนั้นบางทีคุณเซตไม่ได้แล้วคุณก็ไม่อยากเซต specific role ลงมาในนี้สิ่งที่คุณทำได้นะฮะบอกว่าเฮ้ยอยากจะ cancel ฟังก์ชัน new ตรงนี้คุณก็มาที่นี่เลยผมเอาง่ายๆเลยนะครับพื้นๆลบทิ้งซะ save public ครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณเกิด new คุณกด new ต้องไม่เกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าเกิดเกิดขึ้น refresh ครับอย่างที่บอกเขา refresh สองครั้งนะอ้าวแล้วมันยังขึ้นอยู่เนี่ย <laughs> แป๊บนึงนะอาจจะ public ยังไม่เสร็จนะผมรอก่อนตอนใจเย็นใจเย็นแป๊บนึงนะผมขอดูนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมอาจจะลืมไปนิดนึงผมเอาคำสั่งใหม่เป็นเป็นเอ่อผมขอซ่อนแล้วกันถ้าเกิดเอามาผมขอซ่อนฟอร์มนี่มันคำสั่งซ่อนฟอร์มนะครับผมขอเปลี่ยนคำสั่งนิดนึงมันอาจจะแบบไม่ไม่มีคำสั่งรองรับมันก็เลยเป็น default มั้งหรือเปล่าแน่ลองดูกันพร้อมกันเลยเนี่ยก็เอ๊ะมันยังขึ้นอีกหรอไม่น่าจะขึ้นแล้วนะ หา อ่ะ ลองใหม่ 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 อ่ะ เห็นไหม ผมติด cache ยังไงผมกด Control เอฟ ห้า อันนี้คือกด new ยังไงฮะ ทำอะไรไม่ได้เลย ถูกไหมฮะ ถูกไหมฮะ โอ้โห แล้วอะไรบางอย่างอ่ะ อันนี้อีกอะถ้าเกิดบอกอันนี้กดเฮ้ยกด view เสร็จ มันต้องมาหน้า view ก่อนทุกครั้งเหรอ อยากจะให้มันแบบกดอย่างนี้ปุ๊บ แล้วมัน edit เลยได้ไหม ได้นะ คุณก็ไปจัดการฟังก์ชันมันซะเข้าไปที่นี่ อ่าไหนวะ อ่า edit นะครับ เอา copy คำสั่ง edit เข้ามา แล้วก็ไป on เอ่อ on view นะครับ แบบนี้ปุ๊บ ไปเสร็จจัดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ save publish ไปเลยครับ อันนี้มันก็จะช่วยคุณให้สามารถจัดการว่าไอ้จานที่จะกดมาเป็น view เนี่ยเป็นเป็นเป็นอะไรนะ เป็น edit ไปเลยได้นะครับ ผมเพื่อความชัวร์ปุ๊บอ่ะยังยังยังคือบางทีมันต้องนี่ เห็นไหมเปิดมาปุ๊บ edit เลยทันทีทั้งที่กด view ถูกไหมไม่ต้องไปกด edit เลยกด edit อ๋อเอาเหมือนเดิมอย่างงนะฮะอย่างงนะฮะ คือมันทำได้เหมือนกัน แต่บางทีไอ้ปุ่ม <laughs> ไอ้ข้างบนมันไม่ได้ support คุณนะ บางทีคุณอาจจะต้องใช้คำสั่งไอ้ด้านล่างเพิ่มขึ้นมาอย่างเช่น บอกว่าเอ้ยจริง ๆ คือบางทีอ่ะเขาก็อยากจะกดปุ่มด้านล่างนะเขาก็ไม่ได้ทุกคนเนี่ยอยากจะมานั่งเอ่อให้มันมีการกด save save แล้วด้านบนก็อาจจะเพิ่มปุ่มอะไรเงี้ยเข้ามานะฮะอันนี้ผมเพิ่มง่ายๆเลยนะ save ไม่รู้ละก็ตั้งชื่อเป็น save แล้วกัน save แล้วกันอ่านิดนึงนิดนึงแป๊บนึงนะขยายหน่อยแล้วกันบางคนชอบบอกว่าไอ้ทำไมจอเล็กจังนะฮะผมขยายนิดนึงแล้วกัน ผมใส่ save ไปแล้วคำสั่งผมก็จะกดคำสั่งก็ง่ายๆแล้วกัน ก็ใส่ submit form ฟอร์มชื่ออะไรใส่ไปนะครับปุ๊บแค่นี้คุณก็จะได้ฟังก์ชันฟังก์ชัน save แหละบนหน้าฟอร์มเนี่ยบางทีมัน save นานนะเราก็ต้องเผื่อเวลามันนึงบางทีผมก็รีบไป refresh มันมากจัดนะมันก็ทำไม่ได้นะทำไม่ได้ ตอนนี้อัดไปนานยังเนี่ยอัดต่อนะก็อ่าเมื่อกี้ถึงไหนอ่ะเออก็ save เนาะถูกไหมฮะก็ปุ่ม save ปุ่ม save ดูสิเรามีปุ่ม save ขึ้นมาหรือเปล่า ยังไม่มีปื๊ดจัดการ go มาแล้วปุ่ม save เพิ่ม A สักตัวหนึ่งทดสอบทำงานได้จริงนะฮะไม่ได้อิงนิยายอ่ะโอเควะเรียบร้อยไม่ยังเฉพาะ integration ครับ คือไอ้ฟังก์ชันอื่นๆนะจริงๆคือเหมือนฟอร์มแหละ คุณจะทำ logic บอกว่าเลือก dropdown ตรงนี้ซ่อนตรงนั้น แล้วแต่คุณคุณทำได้หมด ไม่ลงในรายละเอียดในตอนนี้นะครับ เพราะลึกเกินไป แค่นี้ก็ลึกมากแล้วนะฮะก็ก็จะรู้ว่ามันทำ integration ได้นะครับผมโหลดข้อมูลต่างๆเนี่ยทำได้หมด โอเค นอกจากนั้นครับ ถ้าเกิดบอกฟอร์มแนวตั้งไม่ตอบโจทย์ คุณก็มาปรับเนี่ยมันก็มี setting ที่คุณปรับ คุณก็ปรับสกรีนซะคุณอยากได้แนวนอนใช่ไหมอ่ะแนวนอนเป็นแบบยังไง custom ไหม large ไหมปุ๊บ แบบนี้ คุณก็ได้ฟอร์มแนวนอนแหละ ไม่รู้อะสกรีนคุณก็ไปปรับให้มันได้รูปทรงเองแล้วกันนะฮะ บางทีมันก็ต้องแบบปรับ บางทีมันต้องปรับนะผมจะมันจะไม่ auto นะบางทีอ่ะอยากได้ฟอร์มแนวนอนกว้างๆใหญ่ๆเต็มหน้าจอ ไอ ไอเล็กๆแบบเนี้ยไอไม่อยากได้ นะครับผมก็เมื่อกี้ปรับแล้วก็ลองมาดูกันนะฮะ อ่ะเห็นไหมฟอร์มก็จะใหญ่ขึ้นมาแล้วนะฮะแต่คุณก็ต้องไปปรับ aspect ratio ให้มันได้เองนะแจ้งอย่างนี้ นะครับแบบนี้อ่ะเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคุณจะได้ฟอร์มขนาดใหญ่ขึ้นมาจริงมันก็จะมีสกรีนที่คุณสามารถลงละเอียดเพิ่มเติมได้ นะฮะ โอเคมาเสร็จตรงนี้แล้วผมเอ่อ Power App ตรง Form Integration จบแค่นี้แล้วกันที่เหลือไม่มีอะไรต่างกันมากนะครับคล้ายๆกันหมดเกือบทุกอย่างนะครับ เอ่อลืม point ไปจุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวคุณอาจจะลืม ได้นะครับคือ คือคือคือ แอปเนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งอยู่แบบตัวนะ ผมดูก่อน นี่มันจะมี Data Source อันนึงผมลืมบอกถึงเลย คืออันนี้จำเป็นคุณต้องมีนะ คือมันต้องบอกว่า SharePoint Integration เนี่ยมัน match กับ Data Source ไหน นะถ้าคุณเผลอไปลบมาแล้วบอกให้มันทำงานไม่ได้ เปิดฟอร์มไม่ได้เลย มาเช็คตรงนี้ดูนะครับ บางทีมันไม่ได้ไปตรง list นะครับ ผมชื่อมันไม่ตรง list มันก็ต้องมาปรับให้มันตรง นะโอเค พักตรงนี้ไว้เท่านี้นะครับ มาบอกว่า เอ้ยสักวันหนึ่งถ้าเกิดบอกทำแบบนี้ไปแล้วอยากบอกว่า เอ้ยไม่อยากได้แล้วอยากได้ ฟอร์มแบบเดิมอะอยากได้ฟอร์มแบบเดิม แบบที่เป็น SharePoint แบบเดิม งั้นคุณคุณทำได้ คุณก็ไปที่ปรับแต่งได้ไปที่ list setting นะครับ ตรงนี้ list setting มันจะมี form setting ตรงนี้นะครับ ใน form setting เนี่ย คุณก็จะเลือกได้ครับว่าอยากให้มัน โชว์เป็น SharePoint form หรือเปล่า info part ดีมันยังมีอยู่เนาะ ถ้าใคร info part install อยู่ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับผมเห็นว่าอันนี้ถ้าเกิดคุณจะไม่สามารถ delete current form ได้ ถ้าเกิดคุณจะ delete ได้คุณต้องปรับ option นี้แล้วคุณค่อย delete form นะครับ และคุณก็จริงๆ คุณมันเป็นที่เดียวที่คุณสามารถเข้าไปดู ยอดรวม summary รวมทั้งหมดของคุณได้ว่าไอ้แอปคุณอยู่ที่ไหน ชื่ออะไรเวอร์ชันที่เซฟมาแล้วมีอะไรอยู่บ้าง connector ที่ประกอบใช้มีอะไร flow มีไหม analytics อะไรต่างๆ อันนี้คือที่คุณเข้ามาได้ตรงนี้ นะครับงั้นถ้าเกิดคุณเลือกแบบแรกเนี่ยคลิกไปนะครับ work request เวลาคุณกดเนี่ยคุณก็จะได้ไม่ไม่ไม่ได้ Power App Form แล้วเห็นไหมคุณจะได้ฟอร์มที่เป็น SharePoint Form กลับมาแบบเดิม นะครับ แต่ว่าคุณอยากจะเรียกไอ้ฟอร์มมันนั้นกลับมานะครับผม คุณก็ไปกดตรงนี้เรียกกลับมา โอเค มันบอกว่าคุณก็ต้องไป เอ่อถ้าเกิดคุณเรียก Public กลับมา มันบอกให้คุณไปไป Power App อีกทีนึงด้วยนะ ไม่งั้นมันไม่ work คือมันจะไม่ไม่กลับมาอัตโนมัติ อย่างนี้ มันบอกให้คุณไปจัดการ เอ่อไปที่ตรง Publish กลับมาอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับ ก็ต้องไปที่ Form Setting อีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วคุณก็ ปุ๊บ คือง่ายๆ คือบอกคุณก็ไป modify มันซะ แล้วก็ re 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 เอ่อ override ตึ๊ดตึ๊ดออกผมมีตรงนี้อยู่ แล้ว overwrite ไปเลยก็ได้นะฮะปิด session เก่าไปทิ้งไปก็ได้ครับ ไม่มีปัญหาอะไร โอเค แบบนี้ แล้วผมก็ทำ save publish กลับมานะฮะโอเค โอเค เสร็จเรียบร้อยผมกลับไป SharePoint เลยนะฮะโอ้เน็ตเร็วดีจังเลยนะ สะใจนะฮะกด new ไม่ได้ลืมไป ไป cancel function Power App Form โอเคครับ session สำหรับวันนี้นะครับผมเกี่ยวกับ SharePoint Integration บน Power App นะครับน่าจะได้ประโยชน์กันนะครับว่าเวลาคุณจะทำ option ในการทำที่เป็นทำ custom form อย่างเดียวเนี่ยแล้วคุณใช้ประโยชน์ทั้งหมดบนบน SharePoint List นะครับ filter sorting ทำ view ต่างๆในบน SharePoint ทำไปซะ user ต้องการ หรือคุณต้องการใช้งานแค่ custom form อย่างนี้อย่างเดียวนะครับ คุณก็มาจัดการทำอะไรต่างๆบนนี้ได้นะครับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ TheCITIZEN ตอนนี้นะครับ SharePoint Integration on Power Apps นะครับ เรียกถูกหรือเปล่า หรือจะเป็นเรียกว่า Power App Form Integration on SharePoint นะครับแล้วแต่จะเรียกนะครับผมก็ยังไงขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันตอนหน้านะ ผมพยายามจะ publish ตัวคอนเทนต์นะครับถี่มากขึ้นนะผม แต่ผมอยู่ในใจจริงผมอยากจะประกาศว่าจริงๆอยากจะ publish ทุกจันทร์และก็พฤหัส แต่กลัวโอเค ทุกจันทร์และพฤหัสแล้วกันนะเดี๋ยวบอกไว้เดี๋ยวจะคนบอกว่าทำไมไม่ไม่ออกนะในแต่ละวันคือ ถ้าเกิดบอกว่าจะ publish content ทุกจันทร์และพฤหัสก็ต้องเดี๋ยวจะประกาศเอาไว้แล้วกันนะครับโอเค วันนี้ขอบคุณแค่นี้แล้วกันนะ ไว้เจอกันตอนหน้านะครับผมขอบคุณมากครับ